Yo, CM kita tu.
Bebas sikit CM. Ha, ni CM tu. ยินดีต้อนรับ โอ้โห ตอนนี้เนี่ยพี่น้องชาวอำเภอสุไหงโก-ลกนะครับ จะขอท่านชาดา ไทยเศรษฐ์ก็เป็น ส.ส. อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ
มันดีเมื่อ 25 ปีที่แล้ว ไม่ใช่วันนี้ เมื่อ 25 ปีที่แล้ว รถใช้เบนซิน มาพัฒนามาเป็นดีเซล แต่วันนี้ใช้รถอะไรครับ ใช้รถไฟฟ้าแล้วครับผม ขาดพรรคที่ สส.ปิยา สส.อามิน อยู่พรรคอะไรครับ พรรคกล้าธรรม แต่วันนี้มารวมกันเพื่อชาวนราธิวาส เพื่อต้องการให้นราธิวาสเปลี่ยนแปลง เพื่อต้องการให้นราธิวาส เมื่อสักครู่ผมเห็นเปิดแฟลชโทรศัพท์นะครับ ผมอยากให้สว่างแบบนั้นนะครับ เปิดอีกสักครั้งให้ดูหน่อยครับผม ทำงานกันเป็นทีม แล้วมันก็ได้ผลลัพธ์กลับมา วันนี้อุทัยธานีศุกร์เสาร์อาทิตย์ อย่าว่าแต่โรงแรมเลยครับ ที่เป็นโฮมสเตย์ก็เต็มหมดนะ อบจ. มีงบประมาณมากกว่า สส. สส.นี่ไม่มีงบประมาณครับ จะไปก็ต้องไปขอเขา ไปเสนอผ่านสภา แต่ อบจ. นั้นคิดทำได้ทันที ที่ทำอะไรจ๊ะนะครับ ก็ถือว่าพี่น้องชาวนราธิวาสมีความอดทนสูง และที่สำคัญนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเฝ้ารอวันนี้
ส่งเสียงดังๆ ต้อนรับท่านร้อยเอกธรรมนัสอีกครั้งนะครับ
ที่ว่าที่รักและเคารพครับ สวัสดีครับ หากท่านเลือกแบละเบอร์ 2 แล้วท่านจะได้ใครบ้าง ท่านแรกนะครับ มากับพ่อที่ ณ เวลานี้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านอรรถกร หรือท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยเบ้งจากแปดริ้ว นะครับมาจากตากและนี่มาแวะไปแอวที่เชียงใหม่ ท่านก็จะมีเพื่อนเป็นคนที่เป็นผู้แทนจากหลายๆจังหวัด นะครับที่จะร่วมมาผลักดันพัฒนาจังหวัดนราธิวาสของเราครับพี่น้องข้าวทุกเม็ดที่หล่อเลี้ยงผมจากนราธิวาส นั่นคือบุญคุณของแผ่นดินที่วันหนึ่งธรรมนัสมีโอกาสแล้วจะมาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนไม่ให้น้อยหน้าใครๆไม่คนนราธิวาส มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวน้อยที่สุดในประเทศไทย มันน่าเจ็บใจไหม เจ็บใจไหม ก็เพราะพวกท่านใช้แต่ของเก่าๆแก่ๆ ท่านอย่าลืมนะครับลืมอะไรก็ลืมได้ แต่อย่าลืมไปเข้าคูหา กาหมายเลข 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 กาหมายเลข
ครับวันนี้ที่ให้เกียรติมาพบปะพี่น้องชาวจังหวัดนราธิวาส
สร้างอนาคตที่ยั่งยืนเปลี่ยนเพื่ออนาคตที่สดใส เปลี่ยนเพื่ออำนาจ
3 เดือน ผมมีนโยบายทำทันที เป็นการเมือง จากการเมืองเดิมๆซึ่ง ไม่ได้เพื่อมาฟังนโยบาย นี่คือการเมือง
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gapo? Pak kita ada nampak otak. Ada.
ก็มันไม่มี ทีมพวกผม มากันเป็นทีม การเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์นราธิวาส
นอน สุดยอดครับ